There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are,
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เราก็จะมาแกะกล่องรีวิวหูฟังบลูทูธแบบไร้สายนะคะ ซึ่งเราสั่งมาจาก Lazadaaaa นะคะ อันนี้เราแกะออกมาจากซองแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเลยว่าในกล่องเป็นยังไงกันนะคะ ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยเปิดออกมา นี่นะคะ เราก็จะเจอกล่องแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นที่เก็บหูฟัง แล้วก็เป็นที่สำหรับใช้ชาร์จหูฟังนะคะ ตัวกล่องก็จะเป็นสีขาวแบบนี้มีปุ่มเปิดตรงนี้นะคะ วัสดุโดยรอบนะคะ เป็นพลาสติกนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีที่สำหรับชาร์จแบตหูฟังนะคะ ก็จะมี เดี๋ยวให้ดูนี่เลย มีสายชาร์จมาให้นะคะ แล้วก็มีคู่มือแผ่นเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ ว่าใช้งานยังไงเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นสายชาร์จสำหรับเสียบชาร์จไฟของตัวหูฟังนะคะ อันนี้ ก็จะเป็นตัวหูฟังนะคะ เดี๋ยวพอดีเราใช้มือถือ <laughs> ถ่ายแล้วก็จับไปด้วยเนาะ ก็อาจจะแบบอันนี้นิดนึงนี่ค่ะ ตัวหูฟังก็จะดึงออกมาได้แบบนี้นะคะ ดึงออกมาได้แบบนี้เลย ก็เราทดลองใช้แล้ว แล้วก็ลองเชื่อมต่อแล้วนะคะ ก็สามารถใช้งานได้จริงนะคะ เสียงก็ค่อนข้างโอเคเลยค่ะสำหรับคนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ของ แปะชื่อร้านไว้ให้นะคะ ก็คือสั่งมาจาก Lazadaaaa ค่ะ ราคาแค่ ประมาณ 53 บาทนะคะ ในช่วงของที่มันเป็น flash sale นะคะ แล้วก็มีค่าขนส่งนะคะ ค่าจัดส่งประมาณ 22 บาทนะคะ ก็รวมเป็นประมาณ 72 บาท ไม่แน่ใจว่า มันประมาณ 74 บาทอะค่ะ ก็เดี๋ยวเราแปะชื่อร้านไว้ให้ใน Lazadaaaa นะคะ ก็โดยรวมถือว่าโอเคค่ะ ประทับใจ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูอีกเรื่องนึงว่าแบบมันจะใช้ได้ทนทานหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ ชื่อยี่ห้อตามนี้เลยนะคะ ชื่อรุ่น i7STWS อย่างนี้นะคะสำหรับคนที่สนใจก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะคะ ซึ่งจะมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ สำหรับการเชื่อมต่อหูฟังบลูทูธนะคะ สามารถทำได้โดยการที่เรานะคะเข้าไปที่ ตัวบลูทูธของโทรศัพท์มือถือเรานะคะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำหูฟังบลูทูธไร้สายของเรานะคะ เปิดเครื่องนะคะ แล้วก็นำออกมาเนาะ จากนั้นให้กดหาค้นหานะคะ ชื่อบลูทูธที่จะเชื่อมต่อกันระหว่างหูฟังกับโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ ชื่อบลูทูธของหูฟังนะคะ ก็จะชื่อว่า TWI7 นะคะ เป็นชื่อของรุ่นหูฟังเลยนะคะ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อนะคะ จากในภาพนะคะก็จะเห็นว่าของเราได้เชื่อมต่อไว้แล้ว ซึ่งจะมีการแจ้งเตือนนะคะว่าเชื่อมต่อสำหรับการโทรและเสียงแล้ว แล้วก็มีการแจ้งจำนวนเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ของหูฟังว่าใช้งานได้อีกกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อย่างในภาพก็คือใช้งานได้อีก 80% นะคะ ก็คือเชื่อมต่ออันนี้ก็คือสามารถใช้งานได้ปกติเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าแบตหมดหรือว่าอะไรก็สามารถนำไปใช้ชาร์จกับตัวเครื่องเก็บหูฟังได้เลยนะคะ การเชื่อมต่อก็มีแค่นี้ค่ะ ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ